โอ้ในกองในงามเต้มันปีเสียงแหล่แล้ว เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้มายืนอยู่ที่วิวสวยๆแห่งร้านวิวแห่งเชียงตุงนะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะครับนี่ที่นี่คือที่ไหนนะครับก็ Laylawเนือนี่เองนะครับ
สวยจังเลย โอ้ยข้างมา
โอ้สุดยอดนะฮะกำลังสร้างอย่างดีเลย นี่ครับประวัติเกี่ยวต่างๆก็สามารถ search เข้าไปในเฟซของนนล่าหรือว่าน้องพองทิพย์ได้นะท่านผู้ชม แห่งพระธาตุจอมแก้วเมือง เชียงตุงหมู่บ้าน Laylawเนือ หนึ่งปีหนึ่งครั้งก็มีประเพณีขึ้นพระธาตุเดินธาตุเนี่ย ประมาณเดือนนี้ เปิดมีดป่วยอ่ะขึ้นธาตุเนี่ย เดือนสี่เนาะเดือนสี่ม้วนเปิ้นได้ลองซ้อมมันเนาะโอ้โหตรงกับเดือนสี่ม้วน อันนี้เป็นเพื่อนของน้องไหมคำสาวรักใช่ นะครับ ไปต่อกันเถอะ บิดเอาขาเรา ฮะเปิ้นจ้อนะเปิ้นเอามันสุกเดียวเปิ้นตากแดดได้เนาะ โอ้มีทุกอย่างเลยนะครับอันนี้แตงลายโคโลตะปุ่นมีนะ มีสวนหลอกไม้อ๋อนี่นะเนาะตุปีที่สวนดอกไม้ โอ้กับตัวไตเปิ้นว่าชื่อฮันเนี่ย <laughs> ดูไปกับเต่าเพี้ยวนี่นะ ส่งให้เป็นเจ้านั่นมันอะไรเนาะ ไหนเจ้าฮันโอ้กินลงลอย ปาดคิดว่าหาอะไร หาจักกุงอ่ะ อย่าเหียบเฮียงมันตาย โอ้นี่เนาะแต่งลาย มาตัวสตรอเบอรี่มันจะกะ
อย่างไร
แต่งลายเฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ย อันนี้ตูนอย่างเนี้ยบนห้องเนี่ย โอ้เนี่ยมันเกลือ นี่ครับสุดยอดมากการเดินทางสำหรับวันนี้ครับก็ดูบรรยากาศรอบๆที่ ธาตุจอมแก้วมันตายไปเนี่ย มันขึ้นหมากเลยมียิงตื้อเออกวนใจเตื้อมันจังหมากอะมันมีลูกกู <laughs> อ่ะไม่ได้ปลูกกันปืนอะไรกันเนี่ยจื้อเนี่ย ปลูกว่าโอ้
อ๋อค่ะขึ้นมาเดนเน็ตล้มเลยกันหรอ
โอเค แล้วกำลังจะไปในต่อครับกลับบ้านปากขามา
อืม
โอเคไปเลยได้ไป สมมากราบพระธาตุจอมแก้วแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศตอนลงนะครับท่านผู้ชมแต่น้องไหมยังไม่ลงมานะครับตอนจะมองทิพย์กับแฟนลงมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดมากเลยนะครับ วิวบรรยากาศตอนลงพระธาตุนะครับท่านผู้ชม โอ้โหงามเต้ๆนะครับ เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จากช่อง Seem Hug รักเธอเลยนะท่านผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 4 โมงกว่าๆนะครับดูบรรยากาศวิวงามสวยงามแห่งหมู่บ้าน Laylaw เหนือนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าสู่ Laylaw ใต้แล้วก็ไปทักทายสาวงามตาม Laylaw ใต้นะครับแห่งนครเชียงตุงวันนี้เลย บรรยากาศทางเข้าว่านนะครับเดี๋ยวรอน้องๆก่อน <laughs> โอ้เข้ากันแล้ว <laughs> เอาตามไปวิวสวยนะครับช่วงนี้ เนี่ยวัด Laylaw เหนือ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นก็มาตักน้ำด้วยนะ เจอพี่น้องอีกแล้ว ยังไม่พี่น้องอ่ะโอ้ไปกามดีอ๋อ เฮ้ยจะมีพี่น้องไงในแก้วเหรอ กาอะไรกับตักน้ำมาจ้ามา
น่าสนใจอ่ะ
ไปเลยไปดูเลยไปดูบ่อน้ำก่อนเท่านั้น เฮ้ยกึดสังเกตที่พูดนะที่ไหนเอาสังเกตกับจ้ามา เอาไปดูบ่อน้ำที่นี่ก่อนเท่านั้น คืออย่าไปขึ้นคนตั้งว่าเราออกตั้งไงหน่อกันบูกายมาทางเขา โอ้ที่นี่มีหมักน้อยนานะท่านผู้ชมโอ้ช่วงนี้เป็นช่วงหมักน้อยนาเยอะมาก ดูเลยหมักน้อยนานะภาษาเชียงตุง คำไทยเนาะหมักเนี่ยหมักน้อยนาเนี่ย น้อยนาเองเหรออ๋อ น้อยนา <laughs> หมักน้อยนากับน้อยนาคล้ายคลึงกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Adventure Trip ของสมาร์ทรักเธอ ตามสาวไปตักน้ำ บ่อน้ำนี่กินแล้วติดใจนะครับใครมากินบ่อน้ำนี่ก็ไม่อยากกลับบ้านเลยนะครับอยากมาเป็นสะใภ้หรือว่าอยากมาเป็นเขยที่นี่ หวานจื้อหวานนั่นบ่อนี่หวานเนาะ
มาเลยน้ำบ่ลงเลยกินนี่จึงบาละ
โอ้กินตึงบานนะเนาะโอ้กินน้ำจังปอคืนนี่เนาะแหมครับไปจิ้มเต้ย โอ้แฮงเตะ โอ้ยเป็นล้อมหัวไปดีเต้ดีนาวะนั่นบอกว่า โอ้ยตกใจทำไม <laughs> โอ้ในสวนเนี่ยมันจะกัน อ๋อนั่นบอก เป็นปันอาบอ่ะเป็นกินกันวะนี่ อะไรตัวเนาะว่ามีมาหิงกันนะก้อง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 ไง
เดี๋ยวมันมาร้องนะ ร้องนะร้องอ่ะ
โดนท้องวะเนี่ยกินได้ปะ
อ๋อ
ปัดนี่เก็บหลอกผู้โอ้ยผูกวันกัดผ้าอันจ้ะกะ อ๋อผูกวันบัดเนี่ยแล้วหลอกผู้ไป เปลี่ยนหมวกน้ำเตา โอ้ยหลอกไม้ไม่ต้องซื้อนะท่านผู้ชมนะครับดูเลย มีทางสวนผัก This is the garden behind to their home, and then they grow some flower. I don't know in English how do we call this one is หลอกปู in Basa, our language. So this today is like the market day. Tomorrow will be full moon day. So all people will go to the monastery and exchange the flower pots at the temple. So let's have a look. Some girls have a look the water, drinking water. This is very important. Water well and really holy water. So all the we drink this water. For this one we drink and then like we feel in love with the girl in this village. If we drink this water, we cannot go back home. <laughs>
เจ้าปีนึงว่าใช่
อ๋อ
เฮ้ยมันไม่ได้เขามึงสู้ใส่กูอยู่ใส่ใจกู
อ๋อ
ใส่ไก่กามันใส่มันมาสูใส่
เลยตักวันหลายๆปอกกันนี่วันปอกสองปอก
มันออกไปน้ำกินนะน้ำใจเตะใจน้ำโตเมื่อถึงเขาใส่
อ๋อน้ำกินเนี่ยเนาะแต่มันใจ อ๋อปาด
อาบน้ำได้อาบน้ำมันเนาะ อาบได้อาบน้ำโตฮะนะนี่ตักมันจะกินอยู่เนี่ย
อือฮึ ไม่กินเนาะ
น้ำต่อเขาอันนั้นยังแค่วะ พอดีอะ
มันเป็นฮ้อนมาอันนี้หวานนะวะ เอาลองกินเลยลองกินด้วยได้
เสี่ยวของแม่
เนื้อเอาปุ้งไอ้ตักกินเอานั่นก็ได้เป็นว่ามีก๊อกเนาะ ก๊อกคักมีโลมีก็ยาวกะ
ตักมีตักกินอะ เราไม่เคยเห็นอ่ะ เดี๋ยวมันจะหัวเทียมเพื่อนนั่นมาเสีย
เอาขดถอกเวทแถมไปได้ขดออกมาไหมขดน้ำใช่ไหม
กินนะ ที่กินไม่ได้ มา
เอากินกินกิน
กินอ่ะ
จะเอาปุ้งนั่นน่ะช่วยมือกันแน่
สวยมืออ่ะ สวยอะเสียวสวยอะ ไป
มาเงียบไปเนาะ เอาจัดไป
ผมแนะนำมือกันโต๊ะค่ะ โอ้ใสมาก ใส่เหรอใส่กันอ่ะหวานอ่ะกินเหรอ พอฝนตกนี่ใส่โมอินพอฝนตก 4-5 วันเลยกัน
มาแต่กินสามอื่น
ฝนตก4-5 วันกัน
เอากินสามอื่นมา
สามอื่นอยู่นะ
ฝนตก วันสองวันไม่ใช่
กินดิ
ไม่เคยนะหวานเนี่ย
หวานเตี้ย
เอาเงินนะ อ้วน
มันงั้น
จำ
หวานหวาน
หวานเต้เสหวานเต้มากินได้มา
กินได้เนาะ
หมดเจ้ากินในกำเนี่ย
จะกินนะกินทางไหน
ได้กันตาหวาน
กินทางไหนก็ได้
เห็นโต๊ะอุ้ยลืมเตะไป
โก้มันเหมือนนะโก้ตา
มาถึงที่น้ำเดี๋ยวรอแล้วต้องกินให้ได้
ใส่มืออินฮะ สวยหน้าสวยตาเราดิปางมากในกันนะ
จะหยอดน้ำอีกเยอะ
ใส่นั่นนะ
โอ้น้ำใจเต้เส เนาะ
ตักทิ้งอะไรนี่
บอกฮะ
วะ
กำติดใจมันจังบอกเพิ่น
มาที่หมด
อร่อยมากโอ้โห
นี่เด็กก่อนนี่เขาเกิดมาเหมือนมีเหมือนตังเหมือนเฮ็ดน้ำบวยนี่เนาะ
อ๋อ
โอ้ยอะ
เหมือนนะน้ำบวยตักเอานะ
อ๋ออันนั้นนะกะ
เฮียวกายวะ
ใส่ไม้
ใส่ไม้เลยตั้งเอากะอ๋อ
ไม่กลัวไว้เหมือนไม่เขาก็หน่อยที่สามโมงเขาเอง
ใส่เต้ใส่มาเนี่ยเนาะ
ตัวน้อยนั่นน่ะ
ต้องสลองนะแน่นอนแคมเตี้ยเนี่ย
เลยนะคะทุกคน
โอเคกลับบ้านแล้ว
กลับแล้วไป
เอายงลูกเด้อเนี่ยนัก
โอ้เป้แล้ววันนั้นนี่เป้เนาะ ปีเดียวเนี่ยมันนัก
ลื่นมาก
เป้เนาะ
มันหนีเนี่ย
กำหีแกเขาหมูใบกวนเนาะ เป็นหนูไว้กวนเอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงนี่เนี่ย โอเคไปบ้านก่อนท่านั้น เป็นไงความหนุ่มเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย
โอ้ เหนื่อยมากเหรอ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เป็นไงมีความสุขในวันนี้ครับโอ้
สนุกมาก
หนุ่มมากแต่ยังไม่เจอหนุ่มหล่อแห่งหมู่บ้านเลยรอนะ ลืมน้ำบ่อนี่นะเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านนะ
ถ้าติดใจเนาะ
ติดใจหนุ่มหล่อนี่นะ
ถ้าติดใจเนี่ยมาอีกแน่นอนเลย
แม่นแล้วเอ้ยถ้าช่งแตงมันออกมาเลย แตงสั่งอัน
แต่ซ่า
นี่เนาะเยอะที่สุด
อ๋อเป็นปูอ๋อแตงไหนรอดไหนรอดนะเนาะ
แม่นแล้ว
อืมอืม
แล้วก็หัวหอม ออกมามากล้าที่นี่กะ
อ่า
สวนถุดินเป็นเฮ็ดหลายที่นี่เนี่ย เดี๋ยวรถไต่กำกับถามด้วยนะก็หมูนี่กันนะ อ๋อ เมื่อมาผูกกันมาแอวทั้งวะอ๋อค่ะยินดีค่ะ
เออเขาเมื่อเนอะ ไล่ออกอ่ะ ที่ไหนให้มาทำไมเนี่ย
ไปต่อโอนี่ครับตอนเย็นมาตักน้ำเยอะนะอ๋อค่ะ เมื่อแอวเรียนเนี่ยอยู่ประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับก็ขออนุญาตปิดคลิปสำหรับทริปนี้นะครับก็เจอยูทูบเบอร์หลายคนน้องไหมแล้วก็สั่งอำลา ก่อนจะกลับนะครับเมื่อสั่งอำลากันเนี่ยโอเคไปเลยโอเคนะครับไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเมื่อ เลยเมื่อเวง
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ว่าน้องพอง
อ๋อกี่ก้ามค่ะ
เมื่อไรก็ได้มิก้าก็ได้เนาะเฮ้
แววเพื่อนเนอะ
ไรเบอร์โทรกันนะมือ
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วบอกก็โทรหานะ
เมื่อก็โทรหานะ
โอเคไปเลยเนาะ
ไป น้ำทางอ่ะ
นำอินกำลำมันตั้งกำเฮสกิงถ่ายพวก ไปก่อนนะครับเย้เรียนจบ <laughs> ลุย โอ้ <laughs>